อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้นำท่านผู้ชมเข้าสู่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ เป็นตะกร้อสูงวัยอาวุโสโอเคระหว่างหัวหน้าค่าย ป๋าหมานสอสะพานแพงจับคู่กับเจ้าโอนะครับ ฝั่งป๋าเตี้ยพระรามสามจับคู่กับเจ้าหนึ่งมายาลาบนะครับเป็นตะกร้อแลกข้ามระหว่างป๋าเตี้ยกับป๋าหมานนะครับ เราเจอกันทุกค่ำคืนวันเสาร์ที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้านะครับ เอา ทักทายเจ้า ตินะครับ ตอนนี้ฝั่ง ป๋าหมานสอสะพานแซงกับป๋าเตี้ยนะครับ กำลังทำการแข่งขันอยู่ที่ แต้มเท่าครับหนึ่งต่อหนึ่งกับป๋าเตี้ยกำลังจะเสิร์ฟไปป๋าหมานเปิดหัวเจ้าโอวางยกขึ้นมาป๋าหมาน เอาละครับสองลูกแล้วครับ ป๋าหมานทำเสียสองลูกแล้วครับตอนนี้ป๋าเตี้ยขึ้นนำที่สองต่อหนึ่งนะครับ สองหนึ่งนะครับตอนนี้ ฝั่งป๋าเตี้ยจับคู่กับเจ้าหนึ่งมายาลาบนะครับ ป๋าเตี้ยเสิร์ฟไปป๋าหมานเปิดหัวเจ้าโอยกขึ้นมาว่าไงป๋าหมานซันแบ็กอ้าวเรียบร้อยดีครับ ทักทายทั้งสิบสองท่านที่เข้ามาตอนนี้นะครับณสนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้าของ พี่สิมนะครับ เอาละครับเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเต็มรอบเข้าป่าเขาโดงออกไปแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่าสองต่อสอง อ่าทักทายนั่นสุนทรสุขกำเนิดนะครับ เป็นยังไงทาง หนองคงหนองคายหนาวไหมครับดูแลสุขภาพด้วยนะ ทักทายเจ้าตีน้อยน้อยปอนนะครับ เดี๋ยวทักทายเจ้าติงลี่นะครับ เมื่อกี้เพิ่งมาเพิ่งกลับจากหมอชิดนะครับไปส่งเจ้ากาฟิลกลับต่างจังหวัด อ่าตอนนี้ป๋าหมานนำอยู่นะครับสามต่อสองนะครับคู่เอกจะเป็นค่ายโคราชนะครับ เป็นเจ้าอุ้มเจ้านายนะครับ อ่าสวัสดีครับ คู่เอกจะเป็นเจ้าอุ้มกับเจ้านายแล้วเจ้าออฟนะครับ แล้วก็จะเป็นป๋าแว่นกับเจ้าโกมล แล้วก็จ่าเอ็กนะครับ เป็นตะกร้อแรกข้ามหัวระหว่างเจ้าอุ้มกับเจ้านายนะครับค่ำคืนนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ป๋าเตี้ยว่าไงเตะเอาโดนเกี่ยวไม่ได้นะครับ ครับตอนนี้ป๋าเตี้ยแต้มยังตามอยู่ที่สองต่อสี่นะครับ สองต่อสี่นะครับ สองต่อสี่นะครับเสิร์ฟไปแล้วป๋าหมานเปิดหัวโอ้ว่าไงยกป๋าหมานซันแบ็กเอาโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งนะครับเอาเจ้าหนึ่งยกขึ้นไปป๋าเตี้ยว่าไงเตะเอาเรียบร้อยดีเอาแล้วครับแต้มตามขึ้นมาแล้วครับ เอาครับไปป๋าเตี้ยเตะดีนะครับเอาแล้ว แต้มไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มเท่ากันนะครับสี่ต่อสี่นะครับ แล้วก็ลูกกลมๆมาแล้วเกิดขึ้นได้นะครับหน้าสนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้านะครับ ค่ำคืนนี้ ยาวๆไว้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับค่ำคืนนี้ เป็นสนามในกรุงเทพนะครับ เหล้าเบียร์ขายได้ปกติ ไม่เหมือนต่างจังหวัดและปริมณฑลนะครับมีการเลือกตั้งสจงสจกัน สมาชิกสภาจังหวัดกัน ไม่สามารถที่จะขายเครื่องดื่มมึนเมาได้แต่ในกรุงเทพปลอดภัยครับ อักทายทั้งยี่สิบสองท่านนะครับตอนนี้ แต้มทั้งเท่านะครับสี่ต่อสี่ เอาเสิร์ฟมาบาเทียบเปิดหัวเปิดไม่ออกต้องเล่นเองนะครับเอาเจ้าหนึ่งข้ามไปก่อน เอาแล้วครับ ฝั่ง สอสะพานแซงขึ้นนำอีกห้าต่อสี่ อ่าครับแต้มตามยังมีเสมอรับอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้าไปว่าไงวะเตี้ยเตะเรียบร้อยดีเตะทัดเน็ตนะครับ สี่ต่อห้านะครับเอาละครับเสิร์ฟไปแล้วโอเปิดหัวอยู่ที่ป๋าหมานว่าไง ยกล้นเอาโดนป๋าเตี้ยเปิดเองเต็มรอบเอาโดนเกี่ยวเจ้าโอยกเข้ามาเอายกไปดีเอาโดนเข่าเจ้าหนึ่งยกเข้าไปใหม่ เอาว่าไงเคลียร์เรียบร้อย แต้มขึ้นมาเท่ากันนะครับห้าต่อห้า เอาทักทายคุณณัฐพงศ์นะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อเล่น รู้ว่าเขาคือใคร ทักทายคุณณัฐพงศ์นะครับ ทักทายทั้งยี่สิบเก้าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามณตอนนี้จากเพจคนรักตะกร้อนะครับ ทำการไลฟ์สดที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ บรรยายโดยแอดมินป๋าอิ๋วนะครับ พรุ่งนี้เจอกันสนามปีนังคลองเตย แต่หน้าค่ำคืนนี้เจอที่สนามรามอินทราสี่สิบก่อน แต้มเท่านะครับห้าต่อห้า ป๋าเตี้ยต้องดมยาแล้วครับตอนนี้ เอาละครับอันนี้ครับป๋าเตี้ยครับดมยาอมยาลมยาดมยาหมองนะครับ หายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับหายใจไม่เต็มปอดนะครับ อยู่ที่ว่าจะยืดเยื้อได้ยาวแค่ไหน ห้าต่อห้านะครับอาจจะหนึ่งเสือไปจะโอเปิดหัว ว่าไงปามาว่าไงซันแบ็ก ดีนะครับ เจ้าหนึ่งหลบไม่รับลูกคิดว่าลูกออกไม่ออกนะครับออกไปเก็บ อ่าต่อห้าเสือมาป๋าเตี้ยเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไง เขียวอ้าว เอาทักทาย พี่โหน่งนะครับ เอาละครับป๋าเตี้ยเปิด อ้าว ครับ ลูกเสิร์ฟออกนะครับเจ้าหนึ่งเสิร์ฟออกนะครับ ทักทายสามสิบแปดท่านนะครับที่เข้ามาติดตามมาตอนนี้ ห้าต่อหก ค่ายสะพานแพงเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหัว เจ้าหนึ่งยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเตะเอาติดหัวป๋าหมาน
ตกลงกันแล้วตกลงกันแล้วครับตกลงกันแล้วครับตกลงกันแล้วครับ ตกลงกันแล้วตกลงกันแล้วครับ
ป๋าหมานหลงเหลี่ยมนะครับ สวนไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเสิร์ฟหรือจะลูกข้ามนะครับลูกแรกห้ามสวนหัวทุกกรณี พวกที่อยู่หน้ากล้องไม่กินหมูทั้งนั้นอ๋อใช่ครับ พวกอยู่หน้ากล้องไม่กินหมู ผมอยู่ที่สูงนะครับแต่ว่าผมขยับหนีไม่ได้นะครับ เอาละครับป๋าเตี้ยเตะติดเน็ตนะครับ คู่นี้สูสีนะครับแต้มไม่หนีกันนะครับหกต่อหกนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะแผ่วปลาย กลัวจริงๆป๋าเตี้ยพระรามสามจะแผ่วปลายตอนนี้ดมยาลมยาอมยาหม่องแล้วครับ ทั้งดมทั้งนวดทั้งทานะครับตอนนี้ป๋าเตี้ย เอาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับค่ายสะพานแพงขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อหก เจ็ดต่อหกแล้วครับเอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหัว เจ้าหนึ่งยกเข้าไปหล้นนะครับ เอาครับป๋า ป๋าหมานซันแบ็กไม่ถูกลูกแล้วครับ สักสักสัก ตะสัก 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 เรียกตะสักไหม มีคนถามว่าคนอยู่ข้างหน้าเขาเป็นอิสลามบ่ เอาละครับ ทักทายป๋าพลนะครับป๋าพลชนะลุ่งแสงนะครับ ทักทีนะครับทักทายคุณสุรศักดิ์นะครับ ทักทายคุณณรงค์ เอาละครับป๋าหมันเอาละครับอยู่ที่เจ้าหนึ่งนะครับเต็มรอบเอาโดนเกี่ยว เอาแล้วครับ ตอนนี้มีก๊อกสองนะครับเจ้าหนึ่งต้องข้ามเบงป๋าเตี้ยต้องยกให้แล้วครับตอนนี้ป๋าเตี้ยแผ่วแล้วครับป๋าเตี้ยจะหมดแรงแล้ว แต่แต้มยังเท่าอยู่นะครับยังไม่หนีห่างนะครับแต้มเท่านะครับตอนนี้ นะครับ โอ้เปิดอยู่ที่ป๋าหมานซันแบ็กเอาโดนเกี่ยวเอาไปแล้ว เอาอยู่ที่ป๋าหมานอีกรอบหนึ่งโดนเกี่ยวเอาเจ้าหนึ่งยกป๋าเตี้ยว่าไงเตะเอา เอาแล้วครับเอายกเข้าใหม่ป๋าเตี้ยว่าไงเตะเอาโดนเกี่ยวดูที่เจ้า เอาออกไม่ออกนะครับ เอาป๋าเตี้ยว่าไงเกี่ยวเอาเรียบร้อย ป๋าเตี้ยหายใจไม่ออกแล้วครับตอนนี้ป๋าเตี้ยหายใจไม่ออกแล้วครับ เอาละครับนักกีฬาของเราหมดแรงแล้วครับตอนนี้เอาแล้ว อย่าอมอย่าลมอย่าดมอย่าหมองเข้ามาแล้วครับตอนนี้ป๋าเตี้ยเอาแล้วนั่งแล้วครับตอนนี้ อย่ามองมาแล้วอย่ามองมาแล้ว ขอบคุณนะครับคุณสุรศักดิ์นะครับที่ช่วยแชร์นะครับ ตอนนี้ป๋าเตี้ยถอดเสื้อแล้วครับหายใจไม่ออกแล้วนะครับตอนนี้แผ่วแผ่ว แผ่วแผ่วแล้วครับจะหมดแรงตอนปลายไหมครับตอนนี้ แต่แต้มป๋าเตี้ยขึ้นนำอยู่นะครับแปด แปดต่อเจ็ด อ่านะครับเอาเอาพัดลมพัดวีกันไปแล้ว นักกีฬาสู้นะครับแต่ร่างกายสังขารอาจจะไม่สู้ ใจเย็นๆนะครับ ข้ามได้หมดนะครับ ฝั่งป๋าเตี้ยกับ เจ้าหนึ่งมัญญาบข้ามได้หมดนะครับ ยกล้นแปรได้ลูกสองเท่านั้น ห้ามสวนหัวลูกแรกทุกกรณีเอาป๋าหมานว่าไงเอาโดนเข่าเจ้าหนึ่งเอายกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเตะ เสียแล้วนะครับ เป็นลูกสองจังหวะทางเจ้าหนึ่งนะครับ แฟนตะกร้อเยอะนะครับ ตอนนี้ อยู่ข้างหน้าไม่กินหมูทั้งนั้นนะครับตอนนี้อยู่ข้างหน้าเอาป๋าเตี้ยเปิดเปิดแตกนะครับ เอาแต้มแปดเท่านะครับตัวเนี้ย เอาทักทายคุณจีรพัฒน์นะครับที่เข้ามาติดตามนะตอนนี้ครับขอบคุณมากๆครับ เอาครับป๋าเตี้ยเปิด ตอนหนึ่งยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเขียว ป๋าเตี้ยต้องตะเตะแต่ละครั้งแต่ละรอบ ต้องหายใจให้เต็มปอดนะครับก่อนที่จะขึ้น ระยะยาวป๋าเตี้ยแผ่วแน่นอน เอาละครับป๋าหมานเปิดหัวจะโอยกเข้าไปเอายกล้นเอาดูเจ้าหนึ่งเอาป๋าเตี้ยว่าไงเจ้าหนึ่งว่าไงเต็มรอบเรียบร้อยขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มมันเก้าต่อแปด ใช่ครับเตะได้ทุกคนครับฝั่งป๋าเตี้ยกับเจ้าหนึ่งไม่ราบข้ามได้สองครับฝั่งนู้นข้ามได้ป๋าหมานคนเดียวครับ เอาเจ้าหนึ่งเสิร์ฟไปโอเปิดหัว ยกเข้ามาป๋าหมานว่าไงเรียบร้อยสันแบ็กฉีกหนีเจ้าหนึ่งไม่ราบแล้วครับ ไม่สันมาตามตัวนะครับสันไปทางขวาเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งมายืนดักอยู่ตรงกลางสนาม ได้จะยืนมองลูกลงครับ แปดต่อเก้านะครับ สอสะพานแพงยังตามอยู่ เอาละครับดูที่ป๋าเตี้ยจะเสิร์ฟไปทางไหนนะครับ เก้าต่อแปดเอาเสิร์ฟไปแล้วป๋าหมานเปิด โอ้ยกกลับมาอยู่ที่ป๋าหมาน ติด เอาครับสันแบ็กดีนะครับป๋าหมาน แปดต่อเก้านะครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหัว เจ้าหนึ่งยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเขียว ยกไปแค่นิดป๋าเตี้ยไม่สามารถที่จะเตะได้นะครับต้องเขียวเท่านั้น เอาครับ เก้าต่อแปดเอาป๋าเตี้ยจะเสิร์ฟไปทางไหนเอาเสิร์ฟไปหาป๋าหมานเปิดหัว โอ้ยกเข้ามา ยกห่างด้วย ป๋าหมานยืนห่างนะครับ แต่สามารถซันแบ็กเข้ามาได้ป๋าเตี้ยก็ยืนห่างเกี่ยวไม่ได้เหมือนกัน แปดต่อเก้านะครับ ค่ายสอสะพานแพงยังตามอยู่เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเอาแตก เสิร์ฟดีนะครับตัดหยอดมาป๋าเตี้ยเข้าไปไม่ทันเปิดด้วยหลังเท้าแตกออกข้างสนามไป เอาละครับ ก็ลุงกลมออกไหนก็ได้นะครับตอนนี้ แปดต่อแปด เก้าต่อเก้านะครับไม่ใช่แปดต่อแปดเก้าต่อเก้านะครับเอาป๋าเตี้ยเปิด เจ้าหนึ่งยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเขียวเอาติดเข่าเจ้าโอเอายกล้นมา เอาเอาเอาออก
ทำไม่เป็นก็ทำไม่เป็น
เก้าต่อเก้านะครับอยู่ที่เจ้าหนึ่งจะเสิร์ฟไปทางไหน เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้า เสิร์ฟออกแล้วครับ ออกนิดนึง ขึ้นว่าออกจะออกมากออกนิดก็ถือว่าออกนะครับ เก้าต่อเก้า เอาเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้าไปเอายกไม่เข้าด้วยป๋าเตี้ยต้องแก้ไปก่อน เอาแล้วครับอยู่ที่ซ้ายสะพานแพงจะแต้มไม่แต้มแต้มไม่แต้มเอาแล้ว เกมสิบสามนะครับไม่มีเดียว สิบต่อเก้าครับเอาเจ้าหนึ่งเปิดเข่ายกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเขียวเอาโดนเกี่ยวเจ้าโอเอาแล้ว โดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเรียบร้อยอ่ะโดนเกี่ยวป๋าหมันต้องข้ามเองหัวเอา เอา ข้ามไปก่อนเอาแล้วครับ แต้มไม่แต้มแต้มไม่แต้ม เอาโดนเกี่ยวเรียบร้อย สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ ต้องพัดต้องวีนะครับ เจ้าเนต เจ้าปอกภูกระดึงเป็นพี่เลี้ยงข้างป่าป่าเตี้ยนะครับตอนนี้เอาให้ยาดมยาลมยาอมยามองแล้วครับตอนนี้ เอาดูที่ว่าเจ้าหนึ่งกับป๋าเตี้ยจะลอกรอยไหม สิบเอ็ดต่อเก้าแต้มห่างกันสองแต้มนะครับเกมสิบสามนะครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดเอาเจ้าหนึ่งยก ยังไม่เสียนะครับยังไม่เสีย แต่ก็ออกแล้วครับ เอาแล้วครับดูที่ว่าเจ้าหนึ่งจะลอกร้อยหรือเปล่า มีลูกทีเด็ดนะครับเพราะฝั่งป๋าเตี้ยกับเจ้าหนึ่งมายราบข้ามได้ทั้งสองคน ครับ ทางป๋าเตี้ยยังตามอยู่ที่เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับป๋าเตี้ยกำลังจะเสือไปทางไหนเอาเสือไปออก เอาครับ สองแต้มเกมสองแต้มทันนะครับ ค่ายสอสะพานแพงขึ้นนำอยู่สิบเอ็ดต่อเก้า ไปแล้วครับไปแล้ว เอาสิบเอ็ดต่อเก้าแล้วครับเอา ยกขึ้นมาป๋าเตี้ยว่าไง ยกหล้นนะครับอยู่ที่ป๋าหมาน เอาโดนเข่าเจ้าหนึ่งโดนที่ป๋าเตี้ยมง ป๋าเตี้ยตัวเล็กมงไม่ถึงนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ เอาละครับราคาทั้งหกสิบท่านนะครับตอนนี้ อยู่ที่ป๋าเตี้ยกับป๋าหมานป๋าเตี้ยกับเจ้าหนึ่งมายราบจะเปลี่ยนแผนไหม เปลี่ยนแผนตั้งรับเขาก่อนนะครับต้องล็อกร้อยก่อนไม่งั้นเกมนะครับ สิบสองต่อเก้าเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิด เจ้าหนึ่งยกขึ้นไปป๋าเตี้ยว่าไงเตะเรียบร้อยเอาแล้วครับล็อกแล้วตอนนี้ มาล็อกลูกสุดท้ายโอกาสที่จะทัน มีไหม ฮึดสู้สี่ลูกรวดได้ไหม อยู่ที่เจ้าหนึ่งกำลังจะเสิร์ฟแล้วครับ เก้าสิบสองเสิร์ฟไปป๋าหมานเปิดหัว โอ้ยกขึ้นมาป๋าหมานว่าไง เอาเรียบร้อยแล้วครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหัวเจ้าหนึ่งยกเข้าไปว่าไงป๋าเตี้ยเตะเรียบร้อยเอาโดนเกี่ยว ฝั่งป๋าเตี้ยกับเจ้าหนึ่งหลงเหลี่ยมนะครับ ลูก ทอนมา เจ้าโอแปรโดนแปรเจ้าโอเด้งกลับมาป๋าเตี้ยกับเจ้าหนึ่งไม่เข้าไปรับนะครับปล่อยให้ลูกลงนะครับ จบเกมไปแพ้โดยที่ ลูกสุดท้ายไม่ได้สู้นะครับ ค่ายสอสะพานแพงเอาชนะไปที่สิบสามต่อเก้านะครับ จบเกมการแข่งขันไปนะครับ ค่ายสอสะพานแพงเอาชนะป๋าหมาน ค่ายสอนมาพานแพงเอาชนะป๋าเตี้ยกับเจ้าหนึ่งชนะไปที่สิบสามต่อเก้านะครับ ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยชมคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ